ทหารต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนไม่ใช่รัฐบาลพลเรือนอยู่ใต้ทหารผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถโหวตรับรองให้งบประมาณปี65ฉบับนี้ผ่านไปได้ครับ สำหรับการอภิปรายในวันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามครับ เป็นคำถามถึงท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ฟังอยู่ในห้องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกทางฝั่งรัฐบาล คำถามมีอยู่ว่าลึกลงไปในใจท่านนั้นหลังจากที่อภิปรายกันมา3วัน3คืน ท่านเชื่อจริงๆเหรอครับว่างบประมาณ 3.1 ล้านล้านบาทฉบับนี้จะนำพาประชาชนของพวกเราออกจากวิกฤตที่หนักหนาสาหัส นี้ได้จริงๆพวกเรากล้ามองหน้าประชาชนของเราแล้วสามารถพูดกับพวกเขาได้หรือ ว่าปีนี้จะดีกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องสวัสดิการเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษาเรื่องปัญหาตกงานปัญหาว่างงาน ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นเพราะปีนี้เรามีงบประมาณที่เพียงพอ มีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะต่อกรและเผชิญหน้ากับทุกปัญหาทุกสภาพการทางเศรษฐกิจและสังคม ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วง2ปีที่ผ่านมา ที่ผมต้องตั้งคำถามอย่างนี้ก็เพราะว่าในมุมมองของผมนั้นต่อจากนี้อาจจะไม่มีอีกแล้วครับประเทศไทยแบบเดิมๆที่เรารู้จักกันหลายสิ่งหลายอย่างจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เราอาจจะต้องมาช่วยกันเก็บกวาดซากปรักหักพังของประเทศไทยในยุคเก่า แล้วมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่หยิบอิฐทีละก้อนมาก่อร่างสร้างประเทศของเราอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับระบบสาธารณสุขไทย ไม่ใช่เพียงแค่กับการรับมือกับโรคระบาดณปัจจุบันแต่อาจจะเป็นการเตรียมมือรับมือ เชื้อโรคอีกมากมายหลายชนิดในอนาคตที่จะมาท้าทายความมั่นคงทางสาธารณสุขอย่างไม่หยุดหย่อน เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับระบบทุนนิยมไทย ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจณปัจจุบันที่ต้องหยุดชะงักลงเพราะโควิด แต่แก้ที่เค้าโครงเศรษฐกิจที่กระจุกตัวมากเกินไปพอเศรษฐกิจกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมากกว่า 45% พอกรุงเทพเป็นอัมพาตประเทศไทยก็เป็นอัมพาต เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับวิธีคิดเรื่องสวัสดิการของประเทศของเราเพราะช่องว่างทางสังคม กว้างขึ้น แล้วก็ก้นเหวทางเศรษฐกิจที่ลึกลง ไม่ใช่เพียงแค่จากโรคโควิดในครั้งนี้เพียงอย่างเดียวแต่มาจากความท้าทายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ วิกฤตภาวะโลกร้อน ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหา Digital Disruption Automation และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเรายังขืนปล่อยประเทศเราไปแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือคนชนชั้นบนจะยิ่งรวยขึ้น คนชนชั้นล่างก็จะยิ่งจนลงคนชนชั้นกลาง ก็จะร่วงตกชั้นลงมาอย่างนับไม่ถ้วนและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยุคสมัยมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วครับท่านประธาน พวกเราจะรับรู้หรือไม่รับรู้จะชอบหรือไม่ชอบ จะพร้อมหรือไม่พร้อมพวกเราก็ต้องยอมรับความจริงครับว่ายุคสมัยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว เราไม่อาจที่จะใช้ชุดวิธีคิดแบบเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์แบบใหม่ๆได้ อะไรที่เคยใช้ได้ในอดีตก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถใช้ได้ต่อไปในอนาคต และในยุคสมัยใหม่นี้ผมไม่คิดว่า งบประมาณเก่าๆซ้ำซากจำเจและไร้จินตนาการจะสามารถทำให้ประเทศของเรา ไปต่อได้อีกต่อไป แต่พอผมอ่านงบประมาณ2ลัง 20,000 กว่าหน้าฉบับนี้ บอกได้คำเดียวครับว่าไม่มีความหวัง ไม่มีทางเลยที่ประเทศไทยจะหลุดออกจากวิกฤตและความอึดอัดทรมานครั้งนี้ไปได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณของประเทศอย่างเด็ดขาดถอนรากถอนโคนวิธีคิดวิธีจัดทำงบประมาณใหม่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์อันเลวร้ายที่บ้านเมืองกำลังประสบอยู่ ประเทศไทยจะฟื้นหรือจะฟุบ วัดกันที่งบประมาณฉบับนี้ คำถามสำคัญที่สุดก็คือเราควรจัดงบประมาณแบบไหนอย่างไรที่จะจุดประกาย ให้ประชาชนกลับมามีความหวัง ในยามที่มืดมนเช่นนี้ หากพรรคก้าวไกลจะทำงบประมาณพวกเราจะต้องเอาประชาชนมาเป็นที่หนึ่งเหนือสิ่งอื่นใด หลักคิดของเราก็คือเราต้องเริ่มจากคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมไทย พรรคก้าวไกลจะต้องคิดจากมุมของเด็กที่หิวโหยคนแก่ที่เจ็บป่วย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงาน 2-3 งานเพื่อที่จะ ส่งลูกเรียนหนังสือให้ได้ เราจะล่าง จากฐานคิดที่ว่ารัฐจะโอบอุ้มคนกลุ่มนี้ได้อย่างไรและฐานคิดนี้จะเป็นเสาหลัก เป็นอิฐก้อนแรกในการฟื้นฟูประเทศไทยนับจากวันนี้เป็นต้นไป แต่ในความเป็นจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ อิฐก้อนแรกที่เป็นรากฐานสำคัญของประเทศซึ่งก็คืองบประมาณสวัสดิการของประชาชนกลับถูกตัดลงถึง 35,000 ล้านบาท และนี่คือฉากเริ่มต้นของความโหดร้ายของงบประมาณฉบับนี้ครับคนที่แก่เฒ่าในวันนี้ก็คือบุคลากรที่เคยสร้างประเทศไทยในยุคสมัยที่เศรษฐกิจเคยเติบโต ทุกวันนี้คนชราได้เบี้ยยังชีพเพียง600 บาทต่อเดือน จะให้คนชราของประเทศประทังชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร มากไปกว่านั้น ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ คนชราควรจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะพลเมือง ผมและพรรคก้าวไกลจึงได้เสนอให้คนชราต้องได้สวัสดิการทุกคนทั่วหน้าทุกวันนี้จากข้อมูลของสภาพัฒน์เองเด็กไทย1ใน5คนยังยากจนอยู่ ผมและพรรคก้าวไกลต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีเด็กไทยคนไหนต้องหิวโหยอีกต่อไปสวัสดิการเด็กปฐมวัยต้องทั่วหน้าเพื่อไม่ให้ใครตกหล่น ซึ่งรัฐบาลนี้ก็ได้ประกาศไปตั้งแต่ปี 2563 ว่าจะให้สวัสดิการเด็กนั้นเป็นสวัสดิการทั่วหน้าซึ่งตรงนี้ต้องใช้งบประมาณ 30,000 ล้านบาทแต่ในปีนี้ก็ยังจัดมาเพียงแค่ 17,000 ล้านบาทคำถามสำคัญก็คือประเทศไทยจะฟื้นฟูประเทศจากโควิดได้อย่างไรหากงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขถูกตัดไป 4,000 ล้านบาทและงบบัตรทองถูกตัดไปอีก 2,000 ล้านบาททั้งๆที่เราคาดว่าจะมีผู้ตกงานมากขึ้นและจะมีผู้หลุดออกจากระบบประกันสังคมที่เข้ามาใช้บัตรทองมากขึ้นด้วยซ้ำไป ตรงกันข้ามในสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะขยับเพดานให้ สวัสดิการของประชาชนธรรมดากับสวัสดิการข้าราชการไม่ให้แตกต่างกันมากอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ท่านประธานครับ จากที่ได้อภิปรายมาถึงจุดนี้ในยุคสมัยต่อไปของเรา เราจะได้บ้านหลังใหม่ที่ชั้นแรกเป็นพื้นฐานของประเทศที่เข้มแข็งมีประชาชนเป็นที่ตั้ง เมื่อรัฐสวัสดิการได้ก่อร่างสร้างตัวให้คนในชาติไม่ว่าเขาจะเปราะบางแค่ไหน เราจะมี safety net ครับเราจะมีตาข่ายทางสังคมคอยรองรับคนของเราในยามที่บ้านเมืองวิกฤตทำให้คนในชาติไม่ต้องห่วงหน้า ไม่ต้องพะวงหลังมีกำลังวังชา ในการทำมาหากิน กล้าที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องสังคมสงเคราะห์ แต่เป็นเรื่องของสิทธิ สิทธิในฐานะที่เขาเกิดมาเป็นคนไทย บนผืนแผ่นดินไทยว่าทุกคนมีสิทธิที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาล สิทธิในการศึกษาและสิทธิในการทำมาหากินอย่างเท่าเทียมกันในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะรัฐบาลใดๆการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่ออนาคตล้วนหมายถึงการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่าง Eastern Seaboard อย่าง EEC อย่างจะนะ ที่ครั้งแล้วครั้งเล่าครับเราหวังว่าการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตแบบยอดพีระมิด หวังว่าความมั่นคงจะค่อยๆหยดลงมาสู่คนในพื้นที่ค่อยๆหยดมาสู่ชนชั้นแรงงานในประเทศไทย พูดให้ชัดก็คือหวังว่าเมื่อรดน้ำต้นไม้ ที่ยอดใบแล้วจะหยดลงที่รากซึ่งเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วครับว่าเศรษฐกิจแบบบนลงล่างแบบนี้ไม่มีจริงและไม่สามารถที่จะพาประเทศไทยไปสู่ศตวรรษที่ 21 ได้ ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรดน้ำต้นไม้ที่รากเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศไทย และในเวลานี้ก็คงไม่มีใครที่เป็นรากฐานของประเทศไทยแล้วลำบากมากไปกว่า SME และลูกจ้างในภาคบริการท่องเที่ยว ร้านอาหารซึ่งแรงงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบที่ต่อให้ตกงานเป็นล้านล้านคนก็ไม่มีใครเก็บตัวเลขไม่มีใครเก็บสถิติและในหูของคนที่กำลังตกงานคำว่า upskill กับคำว่า reskill คงเป็นคำพูดที่น่ารำคาญ ยิ่งถ้าคนที่เคยไปดูหลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่มีให้เลือกแล้วก็ยิ่งหมดหวัง ยิ่งไปกว่านั้นแทนที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาก่อน กลับถูกตัดงบประมาณไปเกือบ 10% และมีเป้าหมายจะช่วยพัฒนาฝีมือแรงงานลดลงถึง 6,000 คน ถ้าเราช่วยให้คนที่กำลังดิ้นรนมีความหวังได้การ reskill ต้องไม่ใช่คำพูดสวยหรู เราต้องรู้ว่าการ reskill กับการ upskill นั้นทำไปเพื่ออะไร แล้วงานอยู่ที่ไหน คำพูดที่สวยหรูต้องมาคู่กับตำแหน่ง ที่หนักแน่นมั่นคงรองรับการพัฒนาตนเองของเขาซึ่งคนที่มาสร้างการรับรองการ reskill นั้นในตอนนี้ก็ควรที่จะเป็น รัฐบาลเองเป็นหัวหอกในการจ้างงาน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นี่คือบ้านหลังชั้นที่2ของประเทศที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องในระยะสั้นและสร้างความเชื่อมโยงไปจนถึงหลังคาบ้านในระยะยาวซึ่งก็คือขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในภายภาคหน้า สำหรับผมคิดว่าความท้าทายต่างๆในประเทศสามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างครับท่านประธาน เช่นอุตสาหกรรม Care Economy หรืออุตสาหกรรมดูแลคนชรา ผู้ป่วยติดเตียงและเด็กปฐมวัยที่จะสามารถดูดซับแรงงานจากภาคบริการที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ได้ ซึ่งในเรื่องนี้พรก.เงินกู้1ล้านล้านบาท รัฐบาลก็พยายามจะจ้างงานคนในท้องถิ่นให้ดูแลคนชราเช่นกันแต่ใช้งบเพียง450ล้านบาทให้เงินเดือนผู้ดูแลคนละ 5,000 แต่ต้องทำงาน เต็มเวลาสุดท้ายผู้ดูแลคนชราที่รับจ้างก็ต้องลาออกหมดโครงการก็จะต้องล้มเหลว ในต่างประเทศครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพิ่งเปิดเอกสารงบประมาณของเขาปี65มาเช่นเดียวกัน เขาทุ่มงบไปกับการจ้างงานผู้ดูแลคนชราให้กับคนยากจนคิดเป็นเงินไทย 1.6 ล้านล้านบาทครับ ถ้าคิดย้อนกลับมาว่าอเมริกาใช้เงิน 1.6 ล้านล้านบาทในการสร้างอุตสาหกรรมนี้เทียบสัดส่วนกลับมาเป็นขนาดของเศรษฐกิจไทยงบประมาณต้อง 40,000 ล้านบาทครับไม่ใช่ 400 ล้านบาทอย่างที่รัฐบาลทำ จึงจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมผู้ดูแลคนชราขึ้นได้ในทั่วประเทศ ตัวอย่างที่2ครับเมื่อผมมองถึงวิกฤตโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่ทุกประเทศก็ระดม สะสม วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือที่เรียกว่า National Strategic Stockpile ผมมองเห็นโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจต่อไปถ้าพรรคก้าวไกลจัดงบประมาณเราจะขันน็อตอุตสาหกรรมเครื่องมือการแพทย์ที่เกิดขึ้นได้จริง เราจะใช้มาตรการการคลังทลายทุกข้อขวดของการพัฒนาอุตสาหกรรมเรื่องการแพทย์ ถ้าเรายังขาดศูนย์ทดสอบมาตรฐานในประเทศเราต้องสร้าง ถ้าเราขาดวิศวกรทางการแพทย์เราต้องสร้าง และมาตรการที่สำคัญที่สุดคือรัฐ ต้องเป็นคนช่วยตั้งไข่ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจและทำให้อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์อยู่ได้ในช่วงเริ่มต้น รอวันที่จะเติบโตที่จะแข่งขันได้จริงในเวทีโลกเป็นอุตสาหกรรมเรือธง แห่งความหวังลำใหม่ของประเทศไทย พรรคก้าวไกลจะปลดล็อกกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน อุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่มีเงินอยู่แล้ว 10,000 ล้านบาทแต่แช่อยู่ในกองทุนนี้มา 5 ปีไม่เคยมีใครคิดในเชิงลุกว่าจะเอาไปใช้อุดหนุนวิจัยแล้วก็พัฒนาได้อย่างไร และนี่คือภาพสมบูรณ์ของบ้านงบประมาณใหม่ของประเทศไทยครับ ที่มีรากฐานจากสวัสดิการ โอบอุ้มคนที่เปราะบางที่สุดในประเทศไทย เมื่อเข้มแข็งแล้วก็จะสร้างฐานสร้างอาชีพวางรากฐานเศรษฐกิจแบบลดน้ำไปที่รากเพื่อให้การพัฒนาประเทศไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตเป็นความหวังของทุกคนในชาติได้ แต่บ้านหลังนี้จะเกิดขึ้นจริงไม่ได้ครับถ้าไม่ได้มาจากความร่วมมือร่วมใจของคนทั้งชาติเราต้องกระจายอำนาจ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านใหม่ของเรา การกระจายอำนาจคือหัวใจของการรื้อระบบรัฐราชการรวมศูนย์ในวันที่อำนาจการตัดสินใจทั้งหมด ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวงที่ประเทศไทย ไม่ใช่กรุงเทพและกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทย ในวันนั้นเล่มงบประมาณจะถูกพลิกโฉมไปอย่างสมบูรณ์แบบและความเจริญจะกระจายไปสู่ทุกหย่อมหญ้าอย่างแท้จริง แต่ต่อให้สภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจทั้งสภาเราก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ครับหากพวกเราไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโครงสร้างอำนาจของประเทศไทย ที่อยู่เบื้องหลังระบบรัฐราชการรวมศูนย์แบบนี้ก็คือนายทุนขุนศึกแล้วก็ศักดินา ที่ปรารถนาจะแช่แข็งประเทศไทยเอาไว้ในโครงสร้างที่ตนเองอยู่บนยอดสูงสุดของพีระมิด ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปได้ทหาร ต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน ไม่ใช่รัฐบาลพลเรือนอยู่ใต้ทหาร งบกลาโหมกอรมน และงบความมั่นคงที่อยู่ตามองค์คาพยพต่างๆของรัฐไทย ที่ทำมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามเย็น ต้องถูกยกเลิก ท้ายที่สุดนี้ผมมี ความคำถาม ฝากถึงท่านประธานผ่านไปยังพรรคร่วมรัฐบาลครับ ว่าที่ทุกคน ร่วมอภิปรายกับพวกผม มาตลอด3วัน3คืน ที่ผ่านมาร่วมวิพากษ์วิจารณ์การตัดงบกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการและสวัสดิการต่างๆที่ท่านอยากได้ งบประมาณเหล่านี้คืนไป จริงหรือไม่จริง ถ้าท่านอยากได้งบประมาณคืนให้ประชาชนของท่านผมมีข้อเสนอในระยะสั้นครับคือสมาชิกผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทั้งหลายในสภาแห่งนี้ต้องร่วมกันคว่ำร่างงบประมาณปี65เพื่อให้กรอบงบประมาณปี64นำกลับมาใช้พลางๆไปก่อน แล้วเมื่อนั้นกระทรวงสาธารณสุขจะได้งบประมาณเพิ่ม 4,000 ล้านบาทกระทรวงศึกษาธิการจะได้งบประมาณเพิ่ม 2.4 หมื่นล้านบาทในทันที ถ้าท่าน อยากได้งบประมาณคืน งบการศึกษาคืน ให้กับเด็กที่ยากจนจริง ถ้าอยากได้งบประมาณสุขภาพคืนให้กับคนแก่เฒ่าที่เจ็บป่วยจริง จริงหรือไม่ หรือที่ทุกท่านอภิปรายมา3วัน3คืนเป็นเพียงลิเกโรงใหญ่ที่ท่านเอาไว้ต่อรองผลประโยชน์เอาวัคซีนเอาสัมปทานสร้างตึกเอาโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า ผมได้ยินแว่วๆผ่านลำโพงมาครับว่ามี การอภิปรายท่านอภิปรายว่าหลังจากที่ท่านอภิปรายวิพากษ์ความเหลวแหลกของงบประมาณมาตลอด3วันแต่ก็ยังจะลงคะแนนให้ความเห็นชอบกับงบประมาณฉบับนี้ นี่แสดงให้เห็นครับว่าเป็นโรงลิเกโรงใหญ่ ท่านอภิปรายอย่างกับราชสีห์ ลงคะแนนอย่างกับหนู สิ่งเหล่านี้คือการเมืองเก่าที่ดำรงอยู่เป็นเวลานานในประเทศของเราแน่นอนครับว่าเป็นเอกสิทธิ์ของท่านในฐานะผู้แทนราษฎรแต่ก็เป็นสิทธิของประชาชนเช่นกัน ที่เขาจะตัดสินใจว่าใครเป็นพวกที่สนับสนุนงบประมาณของรัฐรวมศูนย์นายทุนศักดินาขุนศึกที่จะเป็นพันธนาการแช่แข็งประเทศให้จมอยู่กับวิกฤตไปอีกตลอดกาลและใครที่เป็นคนสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ไม่สามารถโหวตรับรอง ให้งบประมาณปี65ฉบับนี้ ผ่านไปได้ครับ ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ